สวัสดีค่ะ Hello everybody มาเจอกันอีกแล้วค่ะทุกคนจ๋า มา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 คุยกันเนาะ มาคุยกันสักหน่อยสำหรับเมื่อวานนี้เนาะที่ครูเพอร์รี่แบบคือไลฟ์ไลฟ์สดบอกเพื่อนๆไปหลายๆคนเนาะ เพราะว่าคือเราแบบ เราใช้กฎแรงดูดแล้วมันเห็นผลเนาะ เราก็เลยเอามาแบ่งปันทุกคนนะคะ แล้วทีนี้ก็มีเพื่อนๆ inbox กันมาเต็มเลยทีเดียว ก็เลยอยากจะทุกเพื่อน inbox มาเต็มเลยว่าอยากที่จะดึงดูดเงินได้เนาะ วันนี้มาดูเคล็ดลับกันเลยนะคะ มาดูเคล็ดลับกันเลยทุกคนจ๋า อยากจะบอกว่าร้านนี้บรรยากาศดีดีเนาะ บรรยากาศแบบว่าบรรยากาศโรแมนติกมากเลย ดอกไม้เต็มเลยเนาะ ร้านนี้ดอกไม้เยอะมาก ดอกไม้เยอะแล้วมันทำให้มันมันทำให้เราสบายใจอิ่มอกอิ่มใจ แล้วมันทำให้เราแบบ อิ่มฟู มันทำให้เรารู้สึกว่าโลกนี้มันโคตรมั่งคั่งเหลือเฟือจริงๆค่ะทุกคนค่ะ อยากจะดึงดูดได้อะทุกคนเข้ามาฟังกันเลยนะจ๊ะ ใครที่ inbox ครูเพอร์รี่มาเมื่อวานเยอะแยะมากมายเนาะ ก็วันนี้จะเอามาไลฟ์แบ่งปันบอกเคล็ดลับกันไปเลยว่าเราจะทำยังไงเพื่อที่จะได้ดึงดูดได้ไวที่สุดนะคะ ทุกคนค่ะ มาดูเคล็ดลับเด็ดๆกันไปเลย ก่อนอื่นเนาะเดี๋ยว จะให้ดูทุกคนมาผ่อนคลายกันด้วยบรรยากาศสวยๆกันก่อนเลยเนาะ มาผ่อนคลายดูบรรยากาศสวยๆก่อน แล้วก็จะได้แบบ อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มเต็มอิ่มฟู นี่เลย มุมรักแรกพบ <laughs> มุมรักแรกพบนะคะ ชื่อก็แบบว่าน่ารักมาก ชื่อชื่อแบบกิ๊บเก๋โรแมนติกมากๆเลย ร้านนี้เป็นร้านอาหารประจันเอ่อชื่อร้านอะไรประจันบานข้าวต้มประจันบานเนาะ ร้านนี้ใหญ่ค่ะทุกคน อันนี้ครูเพอร์รี่อยู่ด้านนอกนะ มันจะมีคือเขาจะขายดอกไม้ต้นไม้ตรงนี้ด้วย ร้านนี้ใหญ่มากๆ แล้วก็จะอยู่ข้างในอีก จะมีข้างในอีกนะ จะมีข้างในอีกเต็มเลย ก็จะมีน้ำแบบนี้ แต่ครูเพอร์รี่คือจะนั่งอยู่ข้างนอกนะคะ นั่งอยู่ข้างนอกเนาะ เพราะว่าตรงนี้มันก็โอเคสำหรับการที่เรามาคนเดียวแล้วเรานั่งข้างนอกมันก็โอเค เพราะว่าข้างในมันยิ่งบรรยากาศโต๊ะมันยิ่งเยอะกว่านี้ ร้านมันยิ่งใหญ่มากๆกว่านี้เนาะ นั่งคนเดียวก็หลงเหลงหลงเหลง เพราะฉะนั้นนั่งคนเดียวเราก็เลยเลือกมุมนี้เนาะ มุมนี้ก็สวยเหมือนกัน กิ๊บเก๋ยูเรกาเหมือนกัน <laughs> โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ว่างเมื่อไหร่ก็จะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆเนาะ และสำหรับใครคนไหนเนาะที่คุณถามเข้ามา inbox ถามกันมาเยอะแยะมากมายเลยว่าทำยังไงทำไมทำไมแบบพี่แพรทำไมถึงแบบดึงดูดได้เยอะจังเลย ดึงดูดได้ทำไมครูแพรทำไมครูเพอร์รี่ถึงดึงดูดได้เยอะจังเลย ดึงดูด <laughs> ก็มาฟังกันวันนี้จะมา ด้วยบรรยากาศดีๆแบบนี้จะอยากที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังมากๆเลยวิธีวิชาวิธีดึงดูดของครูเพอร์รี่มันเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนค่ะก่อนที่คุณจะดึงดูดอะไรได้เนาะ ครูจะมาบอกเคล็ดลับต้นๆอันดับต้นๆที่ครูใช้เลยนะคะ อันดับต้นๆที่ใช้เลยก็คือเนาะทุกคนค่ะ เนี่ยแหละมันเข้ากับบรรยากาศที่จะพูดมากๆอันดับแรกเลยคุณจะต้องรู้สึกรวยก่อนค่ะ คุณจะต้องรู้สึกว่าโลกนี้มันมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือเหลือเกินมันแบบ คือมันมีทุกสรรพสิ่งอะทุกคนดูไม่ว่าจะเป็นลมที่พัดมาเย็นๆต้นไม้ดอกไม้ที่แบบสวยงามออกดอกออกผล ไม่ว่ามันจะแบบว่าร่วงโรยไปหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันก็จะมีสิ่งอื่นมาทดแทนสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นคือให้เรารู้สึกรวยรู้สึกมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือไปเลยนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ มาจูนความร่ำรวยมั่งคั่งเหลือเฟือที่ร้านนี้มันเข้ามาในร้านนี้แล้วมันรู้สึกดีมากๆเลยทุกคน คือร้านมันน่ารักแล้วแบบดอกไม้เต็มเลยเราก็เลยแบบอยากที่จะแบ่งปันว่าถ้าใครอยากที่จะดึงดูดอะไรได้เร็วๆดีและไวๆเนาะทุกคนจะต้องรู้สึกว่ามั่งคั่งเหลือเฟือจากข้างในก่อนนะคะทุกคนค่ะ ให้ดูบรรยากาศกันไปแล้วเมื่อกี้นะคะครูไมมินครูไมมินไม่ได้มาด้วยนะคะเดี๋ยววันหลังมาด้วยกัน ร้านนี้มันจะใหญ่มากอันนี้มันจะเป็นด้านนอกมันจะเป็นด้านนอกที่ติดกับถนนนะคะ แล้วก็จะมีข้างในอีกแต่คือข้างในนั้นเขาจะเป็นแบบ คือเป็นร้านใหญ่ๆมากๆเลยบิ๊กบิ๊กมากๆเลยเนาะก็คือตรงนั้นก็คือถ้าเรามากับเพื่อนมันก็โอเคแต่ว่าถ้าเรามาคนเดียวปุ๊บ <laughs> ถ้าเรามาคนเดียวมันก็จะหลงเหลงมากเลย <laughs> เพราะฉะนั้นเราเลยเลือกสถานที่ที่มันเหมาะกับการมาคนเดียวที่สุดก็คือนั่งมุมนี้แหละ <laughs> นะคะ ร้านนี้ก็ลูกค้ามาเรื่อยๆนะคะอาหารเขาก็อร่อยดี นี่เลย ดอกไม้สวยๆเก๋ๆแล้วยิ่งข้างในยิ่งสวยทุกคนเดี๋ยวจะถ่ายรูปไปให้ดูนะ ข้างในมันสวยเหมือนกันคือร้านนี้เขาโคตรใหญ่จริงๆอ่ะ อ่าให้ดูอีกรอบ โอเคเรามาคุยกันเลยเนาะ เอาแบบง่ายๆเอาเอาเอาเคล็ดลับที่ครูเพอร์รี่ใช้แบบง่ายๆโคตรง่ายที่สุดไม่คือแบบคัดสรรมาอย่างง่ายที่สุดแล้วจากที่เราเรียนรู้มาเนาะแล้วเราก็เอามาใช้แล้วเอามาลงมือทำแล้วเราก็แกะมาให้ทุกคนมาให้ทุกคนฟังด้วยวิชาที่แบบว่าง่ายๆที่สุดคุณไม่ต้องไปแปลที่ไหนอีกแล้วนะคะ <laughs> เราเรียนรู้มาเนาะจากครูอาจารย์บัณฑิตจากครูรุ้งแล้วก็จากครูสิตานะคะแล้วที่ทีนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่าพุ่งแรงมากๆเลยก็คือเราไปเรียนทุกคนค่ะอยากจะบอกว่าเนาะ ให้คุณเลือกไปเลยเนาะว่าใครคนไหนที่ถูกโฉลกกับคุณแล้วคุณฟังแล้วคุณเข้าใจแล้วรู้เรื่องมากที่สุด มันจะทำให้คุณเร็วและไวกับผลลัพธ์ เพราะว่าถ้าคุณแบบว่าท่องยุทธภพนะคะ ถ้าคุณท่องยุทธภพ คือครูเพอรี่ปลดล็อกมาจากคำคำนี้ปลดล็อก ดอกไม้สวยมากใช่แล้วค่ะ คือถ้าคุณท่องยุทธภพไปเท่าไหร่ คุณท่องยุทธภพคุณเรียนมากมายมาก มากมายหลากหลายคลื่นบางทีมันก็งงสับสนงงคลื่น แล้วก็มันมันจะไม่ได้เข้าใจอะไรง่ายๆนะคะ ถ้าใครอยากที่จะดึงดูดได้ไวคุณก็รู้สึกว่าปลดล็อกกับใครคุณก็ฟังคนนั้นไปเลยนะคะ ทุกคน สิ่งที่จะทำให้คุณนั้นนะคะ สิ่งที่จะทำให้คุณนั้นดึงดูดได้ไวคุณจะต้องรู้สึกมั่งคั่งเหลือเฟือจากข้างในก่อนเลยนะคะ ทุกคนค่ะ มั่งคั่งเหลือเฟือจากข้างในยังไง คุณก็สามารถที่จะดูจากต้นไม้ พวกนี้ก็ได้ดอกไม้พวกนี้มันทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันโคตรมั่งคั่งเหลือเฟือ พระอาทิตย์เขาก็ยังขึ้นเขาก็ยังทำงานของเขาตลอดเวลา พระจันทร์แหล่งนงแหล่งน้ำลำคลองเขาก็อยู่ของเขาแล้วก็เขาก็คือมี เขาก็ มีตลอดเวลาเนาะซึ่งมันมั่งคั่งเหลือเฟือมากๆนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นคือถ้าเป็นตัวเราเราก็ เอาพวกนี้เอาสิ่งแวดล้อมพวกนี้ คุณรู้สึกไปเลยว่ามันโคตรมั่งคั่งเหลือเฟือ ให้คุณเข้าข้างว่ามันเป็นมันเป็นโลกของคุณมันเป็นความมันเป็นคือเขาเข้าข้างคุณอะเอาง่ายๆก็คือเขาเข้าข้างคุณเนาะ คือทุกสิ่งทุกอย่างอะบรรยากาศพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ ป่าไม้ต้นน้ำลำธารพวกนี้คือเขาอุดมสมบูรณ์และมั่งคั่งมากๆคุณก็คิดไปเลยว่าเขาเข้าข้างคุณนะคะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วทีนี้เราจะมั่งคั่งจากข้างในสวัสดีคุณยุวดีค่ะเราจะมั่งคั่งจากข้างในของเราได้ยังไงก็คือเนาะ เอาที่เอาวิเอาวิธีเอาวิธีที่ครูเพอร์รี่ใช้เลยนะทุกคนวิธีที่ครูใช้ก็คือ ครูจะใช้การขอบคุณถ้าคุณอยากที่จะดึงดูดเงินใช่ไหมคะครูจะใช้การขอบคุณเงินนะทุกคนขอบคุณเงินตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยตั้งแต่อดีตอดีตไหนๆอดีตชาติหรือว่าจนถึงปัจจุบันชาติ <laughs> สวัสดีค่ะ พี่ครูดงรัก พี่ครูดงรักมาด้วย ขอบคุณค่ะ เวลานี้ยังไม่ได้นอนใช่ไหมคะ หรือว่ายังไงเวลานี้ เวลานี้คือเวลาไหน เข้ามาดูด้วยขอบคุณมากๆค่ะ ทุกคนถ้าคุณอยากที่จะมั่งคั่งร่ำรวยให้มันเหลือเฟือมากๆที่สุดนะคุณคิดไปเลยว่าตั้งแต่คุณเกิดมาน่ะ เกิดมาแบเบาะเลยนะคุณใช้เงินไปเท่าไหร่แล้ว ครูเพอร์รี่พูดมานี่ยังสั่นสะเทือนเลยนะทุกคน สั่นสะเทือนนะอยากที่จะ <laughs> พี่ดงรักมาใช่ค่ะพี่ดงรักมาด้วยแสดงว่าพลังงานแบบว่าพลังงานสูงแล้วนี่พี่ดงรักเข้ามาเลย ทุกคนเอาวิชาเอาวิธีที่ครูเพิร์ลลี่ใช้นะ ถ้าคุณอยากที่จะดึงดูดเงินได้ไวที่สุด คุณก็จะต้องรู้สึกมั่งคั่งเหลือเฟือก่อน คุณคิดไปเลยว่าตั้งแต่ยิ่งขอบคุณใช่ค่ะ ขอบคุณตั้งแต่ ตั้งแต่คุณเกิดมาน่ะ คุณคิดดูว่าเงินมันจะมากมายมหาศาลแค่ไหนแล้วอะมันท่วมหัวเรานะป่านเนี้ย ทุกคนคิดดูว่ามันเยอะขนาดไหนอะ ถ้าทุกทุกคนลองคิดดูว่าเงินจำนวนนั้นน่ะ คุณจะต้องขอบคุณให้มากๆเลยนะว่าตั้งแต่เกิดมาน่ะ พ่อแม่เราเลี้ยงดูเรามาถูกต้องไหมเลี้ยงดูเรามาแล้วเราหาเองได้ด้วยอย่างเงี้ยเนาะ จะบ่ายโมงแล้วค่ะ <laughs> ค่ะ พ่อแม่เราเลี้ยงดูเลี้ยงดูเรามาและเราใช้เองสารพัดสารเพ คุณขอบคุณไปเลยว่ามันเป็นเท่าไหร่แล้วอะจำนวนเงินที่มันโคตรเยอะแยะมากมายมหาศาลอะครูเพอรี่แบบคิดถึงวันที่เราตอนเป็นเด็กเนาะ คิดถึงวันที่เรารู้สึกว่าเรานั้น เราหาเงินได้เอง เราเรารู้สึกว่าเราโคตรรวยอะเรารู้สึกว่าเราโคตรมั่งคั่งอะ ตอนไหนตอนไหนนะเราเคยเล่าให้ฟังไปแล้วรอบนึงแหละ ตอนไหนที่ครูเพอร์รี่รู้สึกว่าตัวเองร่ำรวยเนาะ ตอนอายุเอ่ออยู่ปปสี่นี่แหละมั้ง ตอนนั้นทำสหกรณ์นะคะทำสหกรณ์ก็คืออยู่ในโรงเรียนเนาะ ลมพัดแรงมากเลยค่ะทุกคนจ๋าอยู่ในโรงเรียนเนาะแล้วก็ครูเขาจะมีแบบ เอ่อให้ให้เอ่อเก็บเงินสหกรณ์นู่นนั่นนี่เนาะ พอครูเพอร์รี่ได้เงินปันผลมานะคะทุกคนประมาณยี่สิบกว่าบาทนี่แหละ ตอนนั้นโคตรดีใจดีใจมากเลยรู้สึกว่าโอ้โหกูโคตรรวยเลย <laughs> กูโคตรรวยเลยตอนนั้นน่ะรู้สึกแบบนั้นจริงๆรู้สึกว่าตัวเองโคตรรวยมากๆเลย ให้คุณคิดไปเลยมาส่งพลังค่ะเย่เย่เย่ขอบคุณค่ะ ตอนนั้นรู้สึกว่าโอ้โหกูรวยมากเลยกูโคตรรวยเลย เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนคุณก็ไปนี่ไปเลยคุณให้คุณคิดถึงวันที่คุณแบบ ตั้งแต่เด็กจนโตอ่ะคุณคิดดูว่าเงินมันจะเยอะมากมายมหาศาลขนาดไหนอ่ะขอบคุณไปเลยนะคะขอบคุณความมั่งคั่งเหลือเฟืออันนั้นไปเลยแล้วเราจะได้รับมันขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณได้ใช้จ่ายออกไปเนาะ คุณต้องขอบคุณให้มากๆขอบคุณไปเลยขอบคุณไม่ใช่ขอบคุณแค่ว่าปากพูดออกมานะทุกคน ขอบคุณคุณจะต้องขอบคุณจากใจ สำนึกรู้คุณขอบคุณจนมันสั่นสะเทือนอ่ะขอบคุณจน ลึกซึ้งกินใจจริงๆไม่ใช่ว่าขอบคุณแต่ปากนะขอบคุณแต่ว่าสักแต่ว่าพูดไม่ใช่นะคะทุกคน ขอบคุณคือขอบคุณลึกซึ้งจากหัวใจจริงๆว่าเราขอบคุณเงินนะที่เลี้ยงดูฉันมาขอบคุณเงินที่ให้ฉันได้ใช้จ่ายนะตั้งแต่เกิดจนโตตั้งแต่ปัจจุบันจนถึงณปัจจุบันนี้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้นะ คุณต้องขอบคุณไปเลยนะคะขอบคุณพอเราขอบคุณให้มากๆพอแล้วขอบคุณทุกสรรพสิ่งขอบคุณเงินขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เรามีอยู่รอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใบหญ้าคุณขอบคุณไปเลยทุกสรรพสิ่งเสร็จแล้ว เมื่อคุณรู้สึกว่าพอได้ขอบคุณปุ๊บมันจะอิ่มเต็มถูกต้องไหมคะทุกคนคุณจะรู้สึกว่ามัน ใจมันฟูอ่ะใจมันอิ่มอ่ะพอใจมันฟูปุ๊บอ่ะใจมันอิ่มปุ๊บอ่ะ เราจะสามารถที่จะดึงดูดอะไรก็ได้ พอเราสามารถที่จะดึงดูดอะไรได้เราก็กำหนดไปเลยทีเนี้ย ทีนี้เราก็กำหนดไปเลยว่าเราจะเอาอะไรนะเรากำหนดไปเลยพอกำหนดเสร็จปุ๊บคุณกำหนดว่าเดือนนี้คุณจะเอาบ้านหรือว่าเดือนนี้คุณจะเอารถ คุณต้องกล้าๆหน่อยนะถ้าอยากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆใช้คำนี้เลยนะ กล้าๆหน่อยนะ <laughs> ต้องกล้าๆหน่อยนะที่จะถ้าอยากที่จะดึงดูดได้จริงๆอยากที่จะเปลี่ยนเป็นคนรวยจริงๆใจมันต้องกล้าเว้ย <laughs> ใจมันต้องเอาจริงเว้ย <laughs> ครูวลีพูดอย่างนี้ไปเลยนะทุกคนใจมันต้องเอาจริง เสร็จแล้วพอใจเอาจริงปุ๊บก็คือห้ามลังเลสงสัยเด็ดขาดค่ะ ไม่ต้องลังเลสงสัยเลยว่าเงินมันจะมาจากทางไหน ฉันก็ ทำงานก็แค่นี้ฉันก็ทำงานห้างฉันก็ทำงานเอ่อ ขายของออนไลน์ฉันทำงานโรงงานฉันทำงานอะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำอยู่เนาะ คุณไม่ต้องสนใจไม่ต้องมาดูสถานการณ์ตรงนี้หน้าปัจจุบันนี้ว่าคุณเป็นอยู่ สถานการณ์ตรงหน้าของคุณตรงนี้คุณไม่ต้องไปสนใจเลยว่าคุณมีสถานะแบบไหน มันอยู่ที่ว่าคุณน่ะจะเอาจริงหรือเปล่าถ้าคุณเอาจริงคุณกล้าที่จะกำหนดไปเลยกำหนดเสร็จพอกำหนดเสร็จไม่ต้องลังเลสงสัยค่ะ ไม่ต้องสนกับทางมาทางไปเชื่อให้สุดจิตสุดใจว่าคุณได้รับแน่นอนคุณคู่ควรกับสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการแน่นอนคุณจะได้มันมาแน่นอนเพราะฉะนั้นคือห้ามลังเลสงสัยและเชื่อสุดจิตสุดใจไปเลยนะคะทุกคน ที่อย่างอื่นบางทีบางทีเนาะบางทีถ้าเป็นเรื่องเรื่องกฎแรงดึงดูดอะ คือบางคนนะส่วนใหญ่ก็จะไม่รู้จุกรู <laughs> สวัสดีค่ะคุณท็อป น้องท็อปหรือคุณท็อปไม่รู้หรืออายุเท่าไหร่น่าจะเป็นน้องอยู่นะ นะคะก็คือเนาะคุณไม่ต้องสงสัยอะค่ะทุกคนไม่ต้องสงสัยและเชื่อสุดจิตสุดใจ ลองเชื่อในด้านที่มันดีๆดูบ้างทีไอ้เรื่องอื่นที่เราอะเชื่อกันนักกันหนาไปดูหมอดูเออดวงมึงไม่ดีนะนู่นนั่นนี่เชื่อเขาจังเลยที่ไอ้เรื่องนั้นเชื่อดีจัง <laughs> เชื่อเขาดีจังใช่ไหมพอไอ้เรื่องที่มันแบบว่า ห้าสิบห้าสิบ เขาดูเขาก็ดูไปเพราะว่าอะไร เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องถ้าเป็นเรื่องที่แบบว่าดูในเรื่องที่ไม่ดีมันจะขายดีถูกต้องไหม เขาก็ดูที่เวลาที่หมอดูดูนี่เชื่อเขาจังเพราะฉะนั้นคืออยากที่จะสำเร็จจริงๆลองเชื่อในด้านดีดูบ้าง <laughs> เชื่อในด้านดีๆดูบ้างนะคะอยากที่จะสำเร็จได้จริงๆลองเชื่อดูโดยที่ไม่ต้องลังเลสงสัยไม่สนกับทางมาทางไปใดๆทั้งนั้น ไม่ต้องไปสนใจอะไรเลยเดี๋ยวมันก็มาเอง และเชื่อสุดจิตสุดใจแล้วไม่ไม่ลังเลสงสัยและคิดเลย ขอบคุณมากเลยค่ะ เอฟ ซี เหรอคะ เอฟ ซี แสดงว่าเป็น เอฟ ซี ที่แอบมาดูใช่ไหมเนี่ย เพราะว่าไม่ค่อยจะมากด ไม่ค่อยจะมาทักในนี้เท่าไหร่ <laughs> มีเยอะมากเลยนะครูมี เอฟ ซี ที่มาแอบดูเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะบอกได้เลยว่าใครที่เข้ามาคุณคือคนโชคดีค่ะ เพราะว่าคุณจะหมดเวรหมดกรรมและคุณจะแบบ พุ่งทะยานไปด้วยกันเลยถ้าคุณเชื่อนะเพราะว่าอะไรเพราะครูเพิร์ลลี่คือเอาหลักฐานจากที่เราดึงดูดได้จริงๆมาบอกทุกคน คือหลักฐานที่เราดึงดูดได้มาบอกทุกคนเพราะฉะนั้นคือทุกอย่างคือไม่ใช่ทฤษฎีค่ะเป็นการปฏิบัติจงใจสร้างให้มันเกิดขึ้นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเร็วๆนี้จะมี <laughs> ขอบคุณค่ะและเร็วๆนี้จะมี ผลลัพธ์ใหญ่ๆมาการันตีการถึงการใช้กฎแรงดึงดูดว่ามันเข้มข้นขนาดไหนนะคะทุกคน แล้วทีนี้ก็คืออย่าลังเลสงสัยและเชื่อให้สุดจิตสุดใจแล้วทีนี้ก็รอรับได้เลยแค่นั้นค่ะทุกคน รอรับโดยที่ไม่ต้องลังเลสงสัยรอรับแบบสบายใจ รอรับว่ายังไงฉันก็ได้แน่นอนยังไงมันก็ต้องมาแน่นอนผลลัพธ์ที่ฉันต้องการสิ่งที่ฉันอยากได้มันมาแน่นอน ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมค่ะ นั่นแหละค่ะทุกคนค่ะถ้าคุณอยากที่จะสำเร็จจริงๆคุณก็จะต้องกล้าที่จะตัดสินใจว่าเราคนสำเร็จ และไม่สนกับทางมาทางไปเนาะไม่สนว่ามันจะมาจากทางไหนวะ คำคม คำคมวันนี้เหรอคะ <laughs> คำคมวันนี้คิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะๆมีความสุขให้เยอะๆอิ่มเอมกับ ธรรมชาติ ที่ครูให้ดูเมื่อตะกี้นะคะอิ่มเอมไปเลยค่ะทุกคน อิ่มเอมไปเลยรักแรกพบกับมุมรักแรกพบนะ อิ่มเอมรู้สึกมั่งคั่งเหลือเฟือไปเลยนะคะ ใครที่เข้ามาเนาะ ทุกคนเห็นไหมว่าธรรมชาติมันแบบสวยงามเสมอนะ มันสวยงามแล้วมันแบบ ถ้ามีสิ่งไหนที่มันขาดหายไปอ่ะมันก็จะมีสิ่งอื่นมาทดแทน ถ้าสิ่งไหนที่มันจากเราไปเราก็ไม่ต้องเสียใจเพราะว่ามันจะมีสิ่งอื่นมาทดแทนอยู่ดี และสิ่งไหนที่มันไม่ใช่เราก็ต้องตัดออกไปบ้างเพื่อที่ว่าจะได้มีสิ่งที่มันใช่กว่าเข้ามาทดแทนที่ นะคะทุกคน เคล็ดลับง่ายๆวันนี้สั้นๆง่ายๆแต่ได้ใจความเนาะ รู้สึกรวยไปเลยแล้วก็เชื่อมั่นมั่นใจอย่าลังเลสงสัยทางมาทางไปแล้วก็รู้สึกว่ายังไงคุณก็ต้องได้แน่นอนเพราะคุณเป็นคนดี คุณทำกรรมดีมาเยอะทำเรื่องราวดีๆมาเยอะดูแลพ่อแม่มาเยอะดูแลครอบครัวดูแล คนดีก็คือคิดดีพูดดีทำดีอะค่ะทุกคนไม่ต้องอะไรมากมายเราไม่ได้ไปฆ่าใครนั่นก็เป็นคนดีแล้วค่ะ <laughs> โอเคนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ สั้นๆ